สวัสดีค่ะทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝาก ในวันนี้นะคะก็จะมาพูดคลิปกันต่อนะคะสำหรับแก้ปัญหางานกับไพ่ยิปซีนะคะหรือแก้ปัญหางานด้วยไพ่ยิปซีในวันนี้นะคะก็จะมาพูดในตัวของมหาดเล็กถ้วย ซึ่งคราวที่แล้วครูได้ทำการพูดเป็น1ดาบไปแล้วสมาชิก YouTube ก็น้องๆที่ติดตามนะคะก็เข้ามาสอบถามว่าไม่พูดไพ่บุคคลถ้วยเหรอก็เลยทราบว่าตัวเองลืมตรงจุดนั้นไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดกันเลยนะคะเอกสารที่ประกอบการบรรยายนะคะก็จะเป็นชุดโคทาลอตนะคะชุดโคทาลอตก็คืออีกาทาโร่นั่นเองนะคะหน้ากล่องก็เป็นอย่างนี้ชุดก็ ข้างหลังก็เป็นอย่างนี้คือสวยดีค่ะสำนักพิมพ์ US Game นะคะ ถามว่าครูใช้ไพ่ทุกใบใช้ไพ่ทุกกล่องในการทำนายไหมจริงๆก็ไม่ขนาดนั้นนะคะเป็นเพราะว่าหลังๆเยอะมากเปิดไว้ซื้อเห็นแล้วก็ซื้อสะสมไว้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแต่กลายเป็นว่าไม่ได้ใช้ทุกเซตหรอกค่ะ บางทีก็ซื้อมาเฉพาะเซตที่ตัวเองอยากสะสมหรือเซตที่คิดว่าตัวเองน่าจะเกิดไอเดียหาค้นคว้าต่อได้อ่ะมาต่อค่ะ สำหรับท่านใดก็แล้วแต่นะคะที่ได้ไพ่มหาดเล็กถ้วยแล้วถามบอกว่าเราเกิดปัญหาในเรื่องการงานเกิดขึ้นเนี่ยได้ไพ่มหาดเล็กถ้วยแล้วจะแก้ไขปัญหาอย่างไรก็ต้องบอกว่าเมื่อเราได้ไพ่มหาดเล็กถ้วย สิ่งแรกที่จำเป็นต้องทำเลยบางคนอาจจะแบบไม่ยอมใช่ไหมแต่ว่าในหน้าไพ่เนี่ยไพ่มหาดเล็กถ้วยมันหมายถึงการอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ การ อ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากคืออาจจะเป็นแบบทำตัวเด็กเด็กน่ารักทำตัวเล็กๆหน่อยเราอย่ากร่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้เรื่องราวซาลงได้นะคะอีกอย่างหนึ่งไพ่มหาดเล็กถ้วยมันคือหมายถึงว่า ลองปรึกษาคนรอบตัวเราดูนะคะคนรอบตัวเราจริงๆเลยอย่างเช่นพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆแต่ว่าไม่ใช่เพื่อนทุกคนนะคะเพื่อนก็ต้องเป็นเพื่อนสนิทที่รู้จักกันมานานพี่น้องพ่อแม่ปรึกษาได้เพื่อนก็ต้องเพื่อนรู้จักกันมานานหรือเพื่อนที่ทำงานหรือรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แต่ว่าเราต้องรู้จักกันมานานนะคะ การแก้ปัญหาโดยส่วนใหญ่การที่ได้ไพ่ถ้วยเนี่ย โดยเฉพาะไพ่มหาดเล็กเนี่ยมันหมายถึงว่าจุดดีของเราก็คือเรายังเป็นผู้น้อยอยู่อย่างเช่นเราเป็นเด็กอยู่หรือหน้าที่การงานเราต่ำอยู่ ดังนั้นในการแก้ไขปัญหาคือบางทีมันเป็นการยอมรับผิดไปตรงๆว่าแบบเราใหม่มาอย่างเช่นเราเพิ่งเข้ามาทำงานตำแหน่งนี้เราไม่ทราบตรงจุดตรงนี้ ขอความอนุเคราะห์หรือประมาณว่าขอคำแนะนำในการช่วยเหลือคือเราสามารถปรึกษาผู้ใหญ่แต่บางคนก็อาจจะบอกว่าผู้ใหญ่บางทีก็ไม่น่ารักนะครูผู้ใหญ่ในที่ทำงานบางคนก็อาจจะ เขาเรียกว่าแรงคือจริงๆมันก็มีแต่ว่าการยอมรับไปตรงๆเนี่ย เขาอาจจะแบบรู้แล้วแหละว่าเราผิดพลาดยังไงนะคะพอรู้แล้วว่าเราผิดพลาดยังไงเนี่ย เขาก็ต้องดูในลักษณะตรงที่ว่างานมันสามารถแก้ไขได้หรือเปล่า ถ้าแก้ไขได้ด้วยตัวเราเนี่ยเขาก็อาจจะแนะนำมา หรือถ้าเขาไม่บอกเนี่ย มันก็จะต้องมีการไกด์นิดนึงแหละว่าเราจะสามารถไปขอความช่วยเหลือจากทางใดได้บ้าง ประมาณนั้นเป็นเพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราผิดเนี่ย เราผิดหรือมีปัญหาเกิดขึ้นแล้ว โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้างานมันเกี่ยวข้องกับหัวหน้ายังไงซะเขาก็ต้องไกด์มานิดนึง ต้องพูดอย่างนี้เลยนะคะ คือดังนั้นบางทีเราผิดในเรื่องของการงาน มีปัญหาเกิดขึ้น มันสตั๊ก มันหยุดชะงักอย่างเงี้ย แน่นอนว่าการที่แบบเรา โน้มตัวลงไปนิดนึงว่าเราผิดหรือมันช้าเพราะอะไร คือความอ่อนน้อมการอ่อนโยนพูดจาอ่อนหวานหรืออะไรอย่างเงี้ย มันช่วยได้ แล้วในกรณีตรงที่ว่าเราไม่รู้ ถ้าเราไม่รู้ว่าการงานมันผิดยังไงเนี่ย การยอมรับว่าไม่รู้มันไม่ใช่เรื่องเสียหน้าค่ะ มันจะทำให้เรื่องจบลงโดยเร็วตรงที่แบบเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเสียหน้าในครั้งนี้ แต่เราก็ได้เรียนรู้แล้วเราก็ประมาณเราอาจจะศึกษาเพิ่มเติมหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้งานโฟลว์ได้ แต่ถ้าเกิดไพ่หัวกลับล่ะ ถ้าไพ่หัวกลับเนี่ย จริงๆแล้วในหน้าไพ่มันจะพูดในลักษณะตรงที่ว่าเราอาจจะดื้อเกินไป ผิดแล้วไม่ยอมรับผิด ไอ้ตรงนี้มันจะทำให้ปัญหางานลาม แต่ว่าในไพ่หัวกลับมันก็จะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่า บางทีเราอาจจะเป็นในลักษณะตรงที่ว่าเราจะลุยทำให้งานเสร็จแหละ จะผิดจะถูกยังไงก็ไม่รู้ในวิธีการนะ บางทีวิธีการอาจจะไม่ขาว อาจจะเทาบ้างอะไรเงี้ย เราก็ลุยทำให้เสร็จ ถามบอกว่าถ้าในคนทำงาน ถ้าแบบ ในธุรกิจบางธุรกิจมันโหดมาก มันก็อาจจะแบบเทาบ้างใน บางคนที่เขาทำงาน แบบเหมือนศีลธรรมลดลงหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็มันก็เป็นไปได้ในการทำงาน แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วมันมีอีกความหมายหนึ่งซึ่งน่าสนใจ คือเขาบอกว่าลองให้ค้นดูให้ดี คือบางทีคุณน่ะ มีไม่ใช่มีเสน่ห์พูดผิด จะเป็นในลักษณะตรงที่ว่ามีความสามารถซ่อนอยู่นะ ไอ้ความสามารถของคุณที่ซ่อนอยู่เนี่ยมันอาจจะทำให้เราแบบ สวิง หรือเป็นในลักษณะตรงที่ว่าเราสามารถ จัดการตรงที่เหมือนกับสามารถ โยนงานไปตรงนั้นก่อนแล้วค่อยกลับมาทำตรงนี้แล้วพอตรงนั้นเสร็จแล้วก็กลับมาทำตรงนี้ต่อมันลักษณะงานของคนที่เวลาได้ไพ่มหาดเล็กถ้วยหัวกลับเนี่ยงานมันจะดูเหมือนบางทีมันสวิงไปสวิงมาบางทีคนทำงานด้วยแล้วปวดหัวแต่ในความเป็นจริงแล้วมันเหมือนกับว่า เวลาเขาได้ไพ่ลักษณะนี้ก็เหมือนอ่ะตอนนี้ยังทำไม่ได้เนี่ยโยนไปแหมะตรงนี้ไปก่อนแล้วสักพักก็กลับมาทำอีกจุดนึงอีกจุดนึงเสร็จแล้วไอ้ตรงนี้เป็นยังไงล่ะกลับมาทำต่อมันจะเป็นในลักษณะนั้นนะคะคือดังนั้นมันก็ชี้เห็นตรงที่ว่าก็อาจจะเป็นคนมีเล่ห์เหลี่ยมนิดนึงแต่ว่าก็เป็นคนหัวไวสามารถ ลำดับการแก้ไขปัญหาได้อะไรควรรออะไรควรตามงานอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้ แล้วก็เป็นคนที่มีพรสวรรค์นะคะเป็นคนที่มีพรสวรรค์ต้องขุดดูให้ดีจะรู้ว่าตัวเองมีพรสวรรค์ด้านใดด้านหนึ่งอยู่นะคะเอาละค่ะวันนี้ก็ครบแล้วนะคะสำหรับไพ่มหาดเล็กถ้วยนะคะ ในการแก้ปัญหางานด้วยไพ่ยิปซีนะคะถ้าเกิดน้องๆคนใดนะคะชอบคลิปในลักษณะการให้ความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับการ เรียนไพ่ยิปซีเพื่อแสวงหาความรู้นะคะ เป็นเพราะว่าของครูอาจจะไม่ได้ตามตลาดมากนะ คือตลาดของครูจะชัดเจนว่าครูทำในลักษณะของการสอนแล้วก็ให้ความรู้ ท่านใดชอบแสวงหาความรู้เกี่ยวกับไพ่ยิปซีในเรื่องเกี่ยวกับความหมายหรืออะไรอย่างนี้ก็กด Subscribe กดติดตามเข้ามาได้นะคะ ก็จะได้ไม่พลาดข้อมูล อาจจะมีการทำนายอะไรบ้างแต่ไม่ค่อยเยอะนะคะ ส่วนมากจะเน้นในลักษณะนี้มากกว่านะคะ ก็ ช่วงนี้ก็จะเป็นการช่วงที่เปิดรับสมัครแล้วนะคะสำหรับการเรียนไพ่ท่านใดสนใจเรียนไพ่ยิปซีเพื่อดูดวงให้ตนเองใช้เป็นอาชีพหรือจะเป็นรายได้เสริมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ line official @trendytarot นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับทุกการสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์หรือการสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ